กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดี กับ เอฟ ซี นะครับผู้เพิ่นโชคผู้เพิ่นหมานนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับอ่ามาพบมาเจอมาแสดงความยินดี กับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รางวัลที่หนึ่งครับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางครับรางวัลที่หนึ่งคือ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สาม หก เจ็ด สาม สาม หก อ่ะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานนะครับ สาม สาม หกนะครับ แล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับก็คือ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ครับเอาดีใจนำสำหรับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนะครับ อ่าแล้วก็ดีใจนำเจ้าของตัวเลขแนวทางอ่าสำนักที่เข่าที่แตกนะครับ อ่าสำหรับผู้บ่โชคบ่หมานนะครับแล้วก็นักคำนวณสำนักที่หลุดเฮาก็ให้กำลังแรงใจกัน นะครับอ่าให้กำลังแรงใจสู้กันต่อไปครับ เอฟ ซี โชคดวงชะตาคนเฮามาบ่พร้อมกันครับบ่เป็นหยัง เฮาคิดสิว่ารัฐบาลไทยเดือนหนึ่งประกาศสองหนนะครับเอาบ่ต้องเสียใจนะครับ วันหน้าเฮาสู้ๆเฮาต้องมีโชคมีลาภกันแน่นอนนะครับ เอาครับ หลังจากรัฐบาลประกาศผลนะครับแอดวิไลก็จะมีสำนักที่จะมาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน อ่าบ่ว่าจะเป็นสำนักที่เข้าตัวตรง แล้วก็สำนักที่ เลขวิ่งเลขติดนะครับที่เข้า วันนี้ถือว่าหลายสำนักคือกัน นะครับสำหรับเลขวิ่งเลขติดที่เข้า คลิปนี้นะครับถ้าแอดวิไลจะมาสรุป อ่าสำนักที่เข้าให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันซะก่อน นะครับเอาขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมันนะครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง อ่าสำหรับผู้ประชมประมาณเฮาก็ให้กำลังกันใจกันไป แล้วก็ขอแสดงความยินดีสำนักที่คำนวณอ่าตัวเลขแนวทางแตกนะครับ แล้วก็สำหรับสำนักที่บ่เข้าสำนักที่หลุด นะครับเฮากะบ่ว่ากัน ให้กำลังใจกันต่อไป นะครับเอาคลิปนี้เฮามาเบิ่งกันก่อนนะครับว่า สำนักที่เขามีจากสำนักนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่กันมาเบิ่งเป็นแนวทางอยากให้แชร์ออกไปนะครับคลิปนี้แอดวิไลเคยบอกตลอดอยากให้แชร์ออกไปเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้รู้ได้เห็นนำกันนะครับว่ามีสำนักใดแน่ที่เขาเวลาสรุปเขาจะได้รู้นะครับอ่าเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางสุดสรุป หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับว่ามีจากสำนักที่เขาที่แตกเข้าไปเบิ่งพร้อมกันครับ อ่ะครับเริ่มจากสำนักแรกนะครับก็คือแนวทางของแอดวิไลเองนะครับ ก็คือ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ วงกลมให้ตั้งแต่ อ่าถือว่าต่องวดเลยนะครับนี่คือเป็น อ่าชุดบนของวิไลให้โชคนะครับ ที่ปล่อยไปแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ นี่เอามาเบิ่งกันวิ่ง อ่าแนวทางชุดบนนะครับ วิ่งหกกับแปดปรากฏว่าหกมานะครับอ่าแนวทางแอดวิไลวงกลมหลักสิบวงกลมไปที่สามกับสี่ หลักหน่วยวงกลมไปที่ หกกับแปด ปรากฏว่าเข่าสามหกตรงๆนะครับ เอฟ ซี อ่านี่ครับสามหกตรงๆอ่าคุณพ่อคุณแม่คือสิได้เบิ่งคลิปไปแล้ว นะครับนี่คือแนวทางสำนักแรก ของแอดวิไลเองครับสามหก นะครับแนวทางแตกสาม สาม หกนะครับอ่าผ่านไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นแนวทางเลขผีบอกนะครับ เอฟ ซี อ่าเลขผีบอก มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง อ่านะครับบ่แม่นท่านหนึ่งหลายท่านอยู่นะครับคอมเมนต์มาว่าขอเลขผีบอกนะครับ แล้วก็ เลขตัวนี้แอดวิไลไปทำคลิปอยู่เมืองเฟืองนะครับ อ่าทำคลิปอยู่เมืองเฟืองแล้วก็อัดคลิปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ชมกันอยู่เมืองเฟืองตอนที่พาอ่าสาวเล่าวนะครับไปทำธุระ ได้มางวดนี้ครับสิบหกกรกฎาคมครับ สามหกแปด แอดวิไลก็บอก เอฟ ซี ตัดเหรียญอย่างชัดเจนนะครับก็คือ ถ้าตัดเหรียญมันก็จะเป็นสามหก สามแปด สองคู่แค่นั้นนะครับ เอฟ ซี อ่านี่คือสำนักที่สอง คือเลขผีบอกนะครับเดี๋ยวคุณยายท่านนี้เพิ่นคือสิได้หลายแสนกันอยู่นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะได้ไปสอบถาม นี่เป็นสำนักที่สองครับเลขผีบอกนะครับ สามหกแปด แล้วก็แอดวิไลก็บอก เอฟ ซี ตัดเหรียญสามหกสามแปดแค่นั้นนะครับ ต่อไปเป็นสำนักที่สามสรุปนะครับของปู่ซุ่มเงียบ นะครับก็คือหมู่ว่านนี่เอง แอดวิไลจับได้นะครับสรุปหมู่ว่านนี่นะครับชุดสรุปของปู่ซุ่มเงียบมีแค่สี่ชุดนะครับ อ่า อ่าปรากฏว่าสามหกเต็มๆเลยนะครับ เอฟ ซี นี่คือชุดสรุปของปู่ซุ่มเงียบ เมืองหนองบัวลำพูเลขที่ไม่มาด้วยกันทั้งบนทั้งล่างครับศูนย์หกหกศูนย์ ปรากฏว่าแน่นอนครับอยู่ไม่มีนะครับ อ่านี่คือสำนัก ที่สามนะครับของปู่ซุ่มเงียบเข้าสามหกตรงๆต่อไปครับ อ่าเลขของ ปู่โคราชนะครับวิ่งบนล่างนะครับปรากฏว่ามาทั้งหนึ่งทั้งสอง อ่าเพราะว่าแนวทางชุดล่างแตก อ่าสองหนึ่งนะครับกอดข้อกันมาเลขวิ่ง แล้วก็มาอยู่ในชุดนี้ครับมีสาม มีหกสามนะครับก็ถือว่าเข่าอยู่นะครับ เอฟ ซี สามหกหกสามแล้วก็เลขในตารางครับ อ่ามาถึงสี่ตัวนี่นะครับให้ เอฟ ซี ไปจับเอาอยู่ในนี่นะครับ เห็นป่ะครับนี่คือที่มาของสองหนึ่งกับอยู่นี่ สามหกกับอยู่นี่ เลขตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับสำนักต่อมา อ่าให้จับตาให้ดีนะครับแชร์ออกไปครับคลิปนี้แอดวิไลอยากให้ เอฟ ซี ได้ฮู้ได้เห็นกัน แล้วก็ มาคลิปนี้มือเศร้านี่สรุปเลขมีที่มานะครับก็คือ เข้าสามหกตรงๆกันเลย นะครับ เลขมีที่มานะครับอ่า ที่แอดวิไลสรุปให้เบิ่งมือเศร้านี่เอง นะครับบันหวยออกนะครับสามหกตรงๆอ่าต่อไปนะครับคนนอนทุ่ง อ่าเลขวิ่งมาเลยครับทั้งสองตัวคนนอนทุ่ง อ่านี่ครับ แนวทางเข้ามาชุดล่างนะครับแนวทางของเพิ่นเป็นบนล่าง นะครับมาสองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับคนนอนทุ่ง อ่าให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ฝากกดแชร์ออกไปนะครับคลิปสรุปหลังแนวรัฐทางรัฐบาลประกาศผล อ่าครับ ซองแปดหมื่นสายผอ นะครับวิ่งศูนย์กับหนึ่งบนล่างปรากฏว่าหนึ่งมานะครับหนึ่งมาแต่ว่าแนวทางเขาเป็นตัวกลับนะครับสองหนึ่งหนึ่งสอง เพราะว่าแนวทางบอลายชุดนะครับ เอฟ ซี ให้จับตาซองแปดหมื่นสายพออนะครับบนล่าง ให้จับตางวดต่อไปนะครับ เอาครับต่อไป สำนักต่อไปนะครับเซียนหนองบัว วิ่งสองกับหนึ่ง นะครับวิ่งสองกับหนึ่งปรากฏว่าเลขวิ่งกอดข้อกันมากครับสองหนึ่งมาทั้งสองตัว นะครับสองหนึ่งมาทั้งสองตัว หลักการแนวทางสุด อาจประกบคู่นะครับสามหกหกสามนี่ครับ เอฟ ซี ให้จับตาคนอ่าเซียนหนองบัวนะครับให้จับตาเซียนหนองบัว นี่ครับเป็นเซียนเปิดตัวใหม่นะครับ เอฟ ซี ก็คือสิรู้กันดี แอดวิไลเคยบอกนะครับถ้าสำนักใดมาเปิดตัวใหม่ทางช่องเฮ้ามักสิโศกสิหมานอ่าเลขวิ่งอย่าลืมนะครับกอดคอกันมาสองกับหนึ่ง อ่า แนวทางเป็นบนล่างแล้วก็สุดจับคู่สามหกหกสามนะครับ เอาให้จับตาเซียนใหม่นะครับ ต่อมาเป็นล็อกบน ล็อกบน นี่ครับ วิ่งแปดกับสาม ปรากฏว่าสามมา แล้วก็แนวทางครับสาม สาม หก เข้าเป็นตัวกลับครับ อ่าหกสาม ล็อกบนให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จับตามองอีกนะครับ ต่อไปครับน้องเมย่าชุดจับคู่ล่างนะครับ อ่าแล้วก็เลขติดล่างน้องเมย่ากับเขานะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวทางแอดวิไลจะสรุปเพราะว่าโซนนั้นแอดวิไลจะคัดอยู่ใน โซนเลขวิ่งกับเลขติดบนติดล่างนะครับสำนักใดเขาแน่เดี๋ยวคลิปนี้จบแอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งอีก วิ่งสอง กับเจ็ดวงกลมไปที่สองครับน้องเมย่าสุดจับคู่ของเพิ่น งวดนี้นะครับบ่เคยจับคู่ให้นะครับน้องเมย่า งวดนี้สิบหกกรกฎาคมเพิ่นจับคู่มาให้นะครับแล้วก็วงกลมไปที่เจ็ด แปดกับหนึ่ง สองปรากฏว่าแนวทางออกเข้าเป็นตัวกัดนะครับก็คือ ล่างสอง หนึ่ง ก็ถือว่ามานะครับ เอฟ ซี ถ้าเฮากลับมันก็เป็นเลขแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เจ็ด แปด แปด เจ็ด ก็แค่นั้นนะครับเพราะว่าน้องเมย่า นานๆที่เพิ่นจะจับคู่ให้นะครับแล้วก็ติดลางน้องเมย่ากับเขา นี่คือสรุปสำนักที่เขาที่แตกนะครับอ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเลขวิ่งกับเลขติดนะครับอ่าคลิปนี้สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับอ่าถือว่าหลายสำนักฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้นะครับฝากแชร์ออกไปอ่าสุดท้ายนี่ก็ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับขอกราบลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไป เข้ามาเจอกันในคลิปหน้าและก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานคอมเมนต์มาบอกแน่นะครับใดน้ำสำนักใดแน่นะครับอ่าติดตามกันต่อไปให้กำลังใจกันต่อไปนะครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่โชคบ่หมานและก็สำนัก อ่าที่คำนวณตัวเลขแนวทางหลุดนะครับเฮาก็ให้กำลังใจกันต่อไปอ่าสุดท้ายนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ